ครับพบกับ suchet เสือตอในช่อง YouTube นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม้ดัดที่เรา มาประดับในตู้ปลานะครับ เอาจากกิ่งเล็กๆน้อยๆมาประกอบกันดูครับ แปะเอาครับ อันนี้แล้วแต่จินตนาการนะครับ เราใส่ใส่ต้นไม้เข้าไปหน่อย ใส่ต้นไม้ให้มันแบบ เหมือนแบบ ดูซีวีสีสันนะ อาจจะมีแบบแข็งๆบ้างอันนี้คือเราต้องบังคับบังคับเขาไม่ให้แบบไปนอนกับน้ำครับ เพื่อการเจริญเติบโตครับ ตัวนี้เป็นไคร่น้ำครับไคร่น้ำเวียดนาม ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวก cable tie ก็มีน็อต มี เจาะนิดนึง แล้วก็ สว่าน เพิ่มสีสันครับ เพิ่มสีสัน ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องล้างตอก่อน ล้างตอแล้วก็ เอามาประดับตู้ครับ สีสันนะครับของวันนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับ suchet เสือตอในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ